สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับกับช่องเฟ่มั๊ยพี่ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปภูทับเบิก EP ที่แล้ว โดยคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปตะลอนหาร้านคาเฟ่ชิคๆและร้านอาหารอร่อยๆทานกัน กับสถานการณ์ที่ภูทับเบิกยังเปิดได้ไม่เต็มกำลังเหมือนช่วงที่ผ่านมา โดยร้านส่วนใหญ่ที่เราจะพาไป จะเริ่มตั้งแต่ที่ทางขึ้นภูทับเบิก และแวะไปเรื่อยๆ จนไปถึงร้านที่อยู่ด้านบนสุด ซึ่งร้านแต่ละร้านก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่แตกต่างกันออกไป ทั้งในเรื่องของวิว รสชาติ ราคา พูดมาขนาดนี้แล้ว เพื่อนๆต้องอยากชมกันแล้วใช่ไหมครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมกันเลย สำหรับที่แรกนะครับก็คือ 108 คาเฟ่ที่นี่จะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 5 โมงครึ่ง โดยถ้ามีวันหยุดทางร้านจะแจ้งไว้ที่หน้าแฟนเพจนะครับ โดยร้านนี้จะอยู่ระหว่างทางขึ้นภูทับเบิก ก่อนถึงอ่างเก็บน้ำที่กำลังสร้าง โดยเพื่อนๆจะเห็นบ้านดินหลังสีส้มๆตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือ ให้เลี้ยวเข้าไปได้เลยนะครับ ภาพบรรยากาศด้านนอกร้านค่อนข้างร่มรื่นไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ทำให้อากาศเย็นสบายไม่ร้อนมาก มีไม้ดอกไม้ประดับปลูกเรียงรายอยู่ด้านหน้าสวยงามมากๆเลยครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ บรรยากาศด้านในร้านตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยนะครับ โดยจะเน้นไปที่สีขาวทำให้รู้สึกมินิมอลหน่อยๆ มีมุมหลายมุมที่ตกแต่งไว้น่ารักเลยทีเดียว สามารถไปนั่งจิบกาแฟและเครื่องดื่ม พร้อมถ่ายรูปสวยๆได้เยอะเลยนะครับ นอกจากนี้ทางร้านยังมีจุดชมวิวชั้นบนสุด ให้เพื่อนๆขึ้นไปนั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆ ชมบรรยากาศชิลๆด้านบนอีกด้วยนะครับ และราคาเครื่องดื่มร้านนี้ก็ไม่แพงเลยนะครับ อย่างไรอย่าลืมแวะไปอุดหนุนกันนะครับ มาต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านอาหยงคอฟฟี่ภูทับเบิก เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น โดยร้านจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือ ระหว่างขับรถขึ้นไปบนภูทับเบิก พอเพื่อนๆเห็นป้ายอาหยงคอฟฟี่ภูทับเบิก ก็เตรียมตัวจอดรถได้เลยนะครับ ทางร้านมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการที่จอดรถด้วยนะครับ บรรยากาศภายในร้านจะสร้างเป็นลักษณะเพิงไม้ทำมาจากไม้ไผ่ คล้ายๆกับบ้านบนดอย ในส่วนของเมนูเครื่องดื่มที่เป็นกิมมิคของร้านก็จะเป็น moka pot และ drip coffee ให้เพื่อนๆได้ drip กาแฟไปนั่งชมทะเลหมอกไปฟินสุดๆไปเลยครับ แต่เราไปไม่ทันเนื่องจากเครื่อง drip มีอยู่ไม่กี่เครื่อง เราจึงสั่งเป็นคาราเมลมัคคิอาโต้กับเอสเปรสโซ่ร้อนมาแทน และเราก็ได้เครื่องดื่มมาแล้ว เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมวิวชั้น 2 กันนะครับ คอนเซปต์ของร้านอาหยงคอฟฟี่ก็คือ ร้านกาแฟเล็กๆ ที่ความสุขไม่เล็ก มีวิวทะเลหมอก เป็นที่พักเพื่อเติมความสดชื่นก่อนเดินทางนั่นเองนะครับ และเราก็เดินทางใกล้ขึ้นไปถึงบนภูทับเบิกกันแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเราขอแวะร้านคาเฟ่อีกสักร้านก่อนเข้าที่พัก นั่นก็คือร้าน Monterio Coffee เปิดให้บริการทุกวัน ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายถ้าเรากำลังขับรถขึ้นไปบนภูทับเบิก โดยร้านจะอยู่ตรงโค้ง ถ้าเราขับรถเลยไม่เป็นไร เราค่อยหาที่กลับรถย้อนกลับมาใหม่ก็ได้ครับ โดยที่นี่จะมีที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้าม ยังไงก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีที่จอดนะครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีบริการที่พักพร้อมอาหารเช้าด้วยนะครับ มีทั้งแบบห้องน้ำในตัวและห้องน้ำรวม คอนเซปต์ของร้านก็คือ เสพธรรมชาติวิวสูง ส่วนตัว สงบ สดชื่น ชมหมอกหน้าบ้าน ยังไงก็ลองติดต่อจองที่พักไปที่เพจได้เลยนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางขึ้นมาถึงบนภูทับเบิกแล้วนะครับ และก่อนเข้าที่พัก เราเริ่มรู้สึกหิวกันแล้ว จึงขอแวะทานอาหารเย็นกันก่อนที่ร้าน Skywalkcafe at ภูทับเบิก โดยที่นี่จะเปิดให้บริการทุกวันนะครับ โดยพอเลี้ยวขวาจากอุทยานแห่งชาติมาไม่ไกลมาก ก็จะเจอร้าน Skywalk อยู่ทางขวามือ ขับรถเข้าไปจอดได้เลยนะครับ
นี่ภาพบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ เย็นมาก โอ้ย
ที่ร้านจะมีขายทั้งอาหารและเครื่องดื่มเลยนะครับเพื่อนๆ
เย็นมากครับเพื่อนๆ ดูนู่นวิวบรรยากาศข้างล่างนะครับ เราว่าเราจะลงไปกางเต็นท์กันตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนเช้าๆเนี่ยทะเลหมอกจะมาแบบ ให้เพื่อนๆได้แบบหยิบจับกันได้ ใกล้ชิดเลยนะครับ เย็นมาก จ้า ที่ Sky Tower เขา มีที่พักให้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นกระโจมแบบนี้ก็ คนละ 2,000 ถึง 2,500 นะครับ ก็ลองติดต่อดูได้ มีที่ว่างเยอะนะครับ อยู่ติดริมเขา ได้รับทะเลหมอกเต็มๆยามเช้าครับเพื่อนๆ หนาวมากตอนนี้
และแล้วเราก็เดินทางมาถึงร้านสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือร้านน้อม๋อเตี๋ยวหมู โดยเราเลือกเข้าไปลองกันในวันที่จะกลับนะครับ ดังนั้นร้านจะตั้งอยู่ทางซ้ายมือ ถ้าเรากำลังขับรถลงจากภูทับเบิก เห็นป้ายร้านแล้วแวะจอดได้เลยนะครับ ร้านนี้จะเป็นเพิงไม้เล็กๆ ตั้งอยู่ริมผา เน้นขายก๋วยเตี๋ยวและเครื่องดื่ม ทางเราก็ได้สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นบะหมี่ เราขอแนะนำเลยนะครับว่าเส้นบะหมี่ของที่นี่นุ่มอร่อยมากๆ และพอได้ก๋วยเตี๋ยวแล้ว เราก็ไปหาที่นั่งริมผา มองทะเลหมอกไปกินก๋วยเตี๋ยวไป เหมือนก๋วยเตี๋ยวจะอร่อยเพิ่มอีกเป็นหลายพันเท่าเลยนะครับเพื่อนๆ
โอ้ย มาแล้ว นี่เป็นบรรยากาศตอนขาลงเขาแล้วนะครับ ก็คือแบบ หมอกเข้ามาสัมผัสใกล้ชิดตัวเรามาก ตอนนี้คือหมอกเข้ามาในรถเลยนะครับ มองทางข้างหน้าแทบไม่เห็น ดูสิเพื่อนๆ เย็นมาก ตอนนี้ 20 องศานะครับ จะเที่ยงแล้วนะครับ แต่ก็แบบหมอกยังเยอะอยู่เลย ยังไงก็เชิญชวนให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าเขากำลังไล่ๆเปิดกันแล้ว นี่ สวยงามมาก
ทริปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่สนุกมากๆเลยนะครับ ครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ อ้อ ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ